เมื่อชะตากรรมดวงดาวและเขาเหล่านี้ตกอยู่ในมือของพวกคุณ คุณจะปกป้องพวกเขาไว้ได้นานแค่ไหน สองเราสองลิขิตฟ้า RPG Turn Based PC Game เร็วๆนี้
เฮ้ สวัสดีนะคะ อยู่กับน้ำค่ะ กับ 7 Days to Die ในวันที่ 66 กันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้มาครบเซตแล้วล่ะค่ะสำหรับฮัตศาสตร์นะคะนะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันไม่มีช่องใส่อุปกรณ์เลยอะค่ะ ให้ทำยังไงดีอะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ จะไปไหนกันเหรอคะ ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราเอาของไป เดี๋ยวเราเอาอาวุธไปเก็บนั่นแหละค่ะ แล้วก็เราจะย้อนกลับไปที่เขตหิมะอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือย้อนกลับไปไปเอาจรวดมานี่แหละค่ะ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอามาเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 คูณด้วย แป๊บหนึ่งนะคะ 18 คูณด้วย 5 ใช่ค่ะ 18 คูณด้วย 5 ก็คือ 5 1 5 8 5 40 ก็คือ 90 90 คูณด้วย 100 ก็คือ เดี๋ยว 500 คูณ 18 ได้เท่าไหร่คะ 8 5 40 0 ทด 4 แล้วก็ 5 1 5 9,000 นัดนั่นแหละค่ะ ก็คือตามโควต้าที่เราทำนั่นแหละค่ะนะ เนี่ย เวลาเราคิดในใจมันก็คิดได้หลายแบบนั่นแหละค่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะคิดแบบยกกำลังคิดรูทหรือคิดจะรักใครสักคน แต่เขาไม่รักเราตอบเนี่ย มันก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ <laughs> มีความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน เฮ้ กระสุน 9,000 นัดนี้นะก็จะเก็บเอาไว้ใช้เลยนั่นแหละค่ะนะ คิดว่าน่าจะเหลือจนถึงวันที่ 300 นะคะนะ แล้วก็บวกกับของเก่าทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะอยู่ก็มีอยู่ประมาณ 10,000 นัด โอเคค่ะ อย่างอาคารหลังนี้นะคะ ก็คืออาคาร ร้านหนังสือที่เราคุ้นเคยกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาจะเริ่มต้นดันเจียนเนี่ย ก็คือเราจะขึ้นจากด้านข้างตรงนี้ละค่ะ มันจะมีทางขึ้นอยู่ ไปเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณชั้น2ชั้น3ค่ะ ทีนี้ มันจะมี2วิธีค่ะ วิธีการแรกคือ เราปีนขึ้นไปจนถึงชั้นด่านฟ้า แล้วก็ระเบิดเพดานลงมา แล้วก็เจาะรูกระโดดลงไปกระจึบกระตึบกระตึบกระตึบลงไปตาม stage มานะคะ เป็นอย่างเงี้ย คิดว่าโอเคไหมอะคะ คุณผู้ชมบอกว่าจะรู้เหรอ เธอจะทำอะไรก็ทำสิ ไม่ค่ะ คือน้ำก็คิดอยู่อะค่ะว่าทำอย่างนั้นอะมันก็โอเคนะคะ คือมันจะได้ลงมาทีเดียวอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าของน้ำเต็มแล้วน้ำอยากจะกลับขึ้นไปน้ำจะทำยังไงอะคะ ใช่ค่ะ สั้นๆเลยก็คือว่าบางทีวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราต้องไม่แวะเก็บของเลย แล้วก็ลงไปเป็น dungeon เป็น stage stage นะคะ ซึ่งในบางทีนะคะ มันอาจจะแบบว่ามีของที่เราอะลงไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น เราทำลายลงไปตุ้ม แล้วปรากฏว่าเป็นแอ่งเวิ้งลงไปถึงชั้น2เนี้ยค่ะ เราตกลงไปขาก็หักอย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวทำบันไดเลยก่อนเลยละกันค่ะ Wooden Ladder ใช้เยอะไหมคะเนี่ย จริงๆแล้วการระเบิดเพดานลงมาก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพดานอ่ะมันเป็นส่วนที่บางที่สุดนะคะ ถ้าเทียบกับบรรดาคอนกรีตทั้งหมดนะคะ คือพื้นมันแข็งก็จริงค่ะ แต่ว่ามันจะไม่มีแบบกระจกกันกระสุนหรือว่าจะไม่มีแบบว่าด้านข้างที่เป็นตัวเสาอาคารที่รับน้ำหนักด้วยอะค่ะ ใช่ไหมล่ะคะ คือถ้าเราระเบิดเพดานลงมามันจะก็เป็นพื้นละค่ะ ในขณะที่ถ้าเรายิงเสาตรงๆเนี่ยอาคารอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ถล่มลงมาทั้งอาคารก็ได้อะเนาะ โอเคค่ะ งั้นได้ข้อสรุปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะรูลงมาด้านล่างด้านล่างแล้วล่ะค่ะ วางบันไดเลยค่ะ อะไรกันเนี่ยแล้ว <laughs> บันไดลอยอยู่ได้ยังไงคะเนี่ย บันไดวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี น้ำเองไงคะ <laughs> เฮ้ย คุณผู้ชมบอกพอเลยพอเลยพอเลยสวยสู้ฉันไม่ได้หรอก <laughs> โอเคค่ะ ขึ้นมาได้แล้วค่ะ เราจะไปยังไงต่อเนี่ย อย่างนี้แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะเริ่มจากการที่แบบว่าฟาร์มเลเวลตั้งแต่ชั้นบนสุดลงไปชั้นล่างสุดเลยค่ะ
Incoming enemies, prepare for conflict.
โอ้ย มันไม่ใช่ปืนกลไงคะ มันก็ยิงยากเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหมา หมา ไอ้ ก็ทำไงได้คะ คือน้ำไม่ได้ใช้ปืนกลไงคะ ว้า เกลียดอีแรงค่ะ อุ้ยแหลกเลยค่ะ โหลดผีค่ะ โหลดผีค่ะ โอ้โห โหลดผีค่ะ โอ้โห ทั้งเลือดออก ทั้ง กระดูกหัก ทั้งแขนเจ็บค่ะ ซอมบี้ก็เยอะนะคะนะ อันนี้เป็นเลเวล8เลเวล10เลยค่ะ โอ้โห เยอะด้วยนะคะนะ โอ้โห เยอะค่ะ เยอะค่ะ เยอะไปแล้วค่ะ โอ้ยแต่ได้ EXP เป็นหมื่นเลยค่ะ โอเคค่ะ ค่อยคุ้มค่ากับการที่เราขึ้นมาเที่ยงนี้เลยค่ะ โอ้เอาละค่ะ แต่มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ๋อ เขาขึ้นตามมาได้ด้วยค่ะ เก่งนะคะนะ เขาเก่งจริงๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการตามล้างเนี่ย โอ้โห โดนต้องช่วยฮิวเลยค่ะ เลือดหมดไป 50% แล้วค่ะ โอ้เขาปีนขึ้นตามขึ้นมาได้นะคะนะ ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ซอมบี้เกมนี้เก่งมากค่ะ โอ้โห มาจากไหนอีกอะเนี่ย โอ้โห มาเรื่อยๆเลยค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้น้ำจำได้ค่ะ คืออาคารหลังเนี้ยจะมีออฟฟิศ แล้วออฟฟิศเนี่ยเขาจะ spawn ซอมบี้ที่ใส่สูทอย่างนี้ละค่ะ เฮ้ เฮ้ แปลว่าชั้น2ลงมาเหรอคะเนี่ย ประเด็นก็อยู่ตรงนี้ละค่ะ แล้วน้ำจะทำลายยังไงอะคะ คือมันจะมีเรื่องของการที่เราทำลายฟอร์ค่ะ แล้วมันจะเป็นจุด spawn ของซอมบี้อะค่ะ เอายังไงดีอะเนี่ย หรือว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องเดินลงบันไดไปเรื่อยๆไปชั้น2ชั้น3อะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เอาแล้วมันต่างอะไรกับการที่เราลงมาเคลียร์ dungeon ปกติล่ะ ถ้าอย่างงี้มันก็ไม่ต่างกันนะสิเนาะ แค่มันไม่ใช่จุดดักแค่นั้นเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าเจอจุดไหนที่แบบว่าเราสามารถ ยิงทำลายได้นะคะ เดี๋ยวน้ำเอา RPG ยิงลงไปด้านล่างเลยล่ะค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ๋อ พวกเขาปีนบันไดตามขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอะถ้าไม่คิดอะไรมากนะคะ เราสามารถลงไปด้านล่างอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่จากประสบการณ์นะคะ ถ้าลงไปทางเนี้ย มันจะลงไปแล้วมันจะติดมุมอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ไม่มีทางออกเลยนะคะ มันจะเป็นตำแหน่งเหมือนกับห้องแคบๆอะค่ะ ปีนขึ้นมาก็ไม่ได้นะคะ ลงไปก็ไม่ลงไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนะจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการนะคะ โอ้โห สูงไป2ชั้นเลยไหมล่ะคะนะ ลงไปเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าไปเจอกับซอมบี้เป็นร้อยค่ะ โอ้ยขาหักค่ะ ลงมาสูงไปค่ะ โอ้ยผิดพลาดแล้วค่ะ โอ้ยแล้วซอมบี้พวกนี้มันเก่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิ่งอย่างเงี้ย ลืมตัวไปค่ะ มันลงมาสูงไปค่ะ ขาหักเลยค่ะ
It is a pleasure to serve.
โอ้โห แล้วใช้เวลารักษานานด้วยนะคะนะ เซ็งเลยค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้นะคะว่าเราลงมาสูงไปค่ะ โอเคค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ละกัน นี่ก็ปืนลั่นนะคะ โอ้ กว่าแผลจะหายนี่อีกนานเลยค่ะ เจ็บนี้ต้องทน เจ็บนี้อีกนาน นี่ค่ะลงมาด้านล่างอีกค่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เชิงว่ามันจะต้องยิงอะค่ะ คือมันจะเป็นอารมณ์แบบอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะว่าเราจะต้อง คือเราจะต้องเดินมาตามทางที่เขากำหนดไว้แล้วค่ะ คือถ้าเขาทำชั้น2ชั้น3เอาไว้ความหมายมันก็แปลว่าด้านล่างมันก็ต้องมีบันไดพาขึ้นมาถูกไหมล่ะคะเนาะ ถ้าเข้ามาในอาคารได้อะจะขึ้นหรือจะลงทางไหนมันก็อยู่ที่เราละค่ะจะใช้ทางเดิมที่เขาทำเอาไว้ก็ได้ หรือว่าจะเจาะรูเข้ามาก็ได้นะคะนะ
Master, we are not alone.
บาดเจ็บเลยค่ะ ซอมบี้มาทุกทิศทุกทางค่ะ นี่มาเพื่อเอา EXP โดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย นี่ถ้าตายออกไปหนึ่งก็คือว่าติดตัวแดงเลยค่ะ เอาละค่ะ เคลียร์แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปรักษาแผลใจก่อนก็ได้ค่ะ ว้า เหมือนมาเสียเที่ยวเนาะไม่เป็นไรค่ะ เราบินฮอได้อยู่แล้วค่ะ เอาไอเทมไปขายแล้วก็บินไปบินมาวนไปวนมาก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นที่ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ มันได้ EXP เกือบ 30,000 40,000 ไปเลยอะค่ะ ถ้าได้ส่ง quest อีกมันก็คุ้มค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คือ quest ที่แจกเนี่ย เราจะต้องทำพื้นที่ตรงนั้นน่ะให้ได้นานที่สุดนะคะ แถมบางทีเนี่ยเราจะต้องมานั่งทำลายอาคารใหม่อีกรอบด้วยค่ะ เนี่ยถ้าเป็นอาคารที่อย่างที่น้ำไม่เคยมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำจะยิงถล่มลงไปเลยค่ะ เพราะว่าน่าจะเร็วกว่าค่ะ มันน่าจะเร็วกว่าการที่แบบว่าไปตามทางหรือทางบันไดนะคะ อาคารพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะวาง layout ประมาณว่าบันไดบางชั้นจะโดนทำลายค่ะ นั่นแหละค่ะ คือมันไม่สามารถลงไปได้ตรงๆแบบปกติอะค่ะ บางทีก็คือว่าลงไปก็คือขาหักแบบเมื่อกี้ละค่ะนะ เมื่อกี้คือกะความสูง <laughs> ผิดไปนิดนึงอะค่ะ ไม่นิดเลยค่ะ ขาหักอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่นิดเลยมั้งเนี่ย แล้วก็การต่อบันไดอย่างนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าพวกซอมบี้มันจะปีนตามขึ้นมาได้ค่ะ โอ้โหสูงมากเลยค่ะเนี่ย เป็นร้อยได้มั้งคะนะ
My senses have picked up something.
โอ้ยว่าหมาค่ะมาหมา โอ้โห ลงมาจากด้านบนอย่างนั้นเลยเหรอคะน่ะ โอ้ดีนะคะเนี่ยมันเป็นปืนแบบว่า piercing นะคะ ยิงทะลุ 3-4 ตัวน่ะ อ๋อ มันอยู่ชั้นสูงสุดเลยค่ะ ไม่เคยมาก็อย่างนี้แหละค่ะเนาะ นู่นโดนไปด้านหลังเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราจะลงไปด้านล่างนะคะ มันก็หาทางลงแบบปกตินั่นแหละค่ะแต่อย่างที่น้ำบอกละค่ะว่าเดี๋ยวเราจะทำลายพื้นลงไปนะคะ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหามั้ง น่าจะนะคะนะ โอเคค่ะ บรรจุ เดี๋ยวใช้ไดนาไมต์ดีกว่า อุตส่าห์พกมานะคะนะ ให้เขาได้ออกลงบ้างค่ะ เดี๋ยวแล้วทำไมพื้นด้านบนมันโดนทำลายอะคะ พังหมดเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วดันเป็นพื้นอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เยี่ยมค่ะ ลงมาถึงฟลอร์ด้านล่างแล้วค่ะ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ ฟึบ เนี่ยค่ะ คือเห็นไหมคะว่าอาคารชั้น2อะ ลงไปชั้น3มันลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันโดนทำลายแล้วค่ะ ปกติเวลาน้ำมาอย่างเงี้ย น้ำก็จะชอบต่อบล็อกขึ้นมาค่ะ เพราะว่าเราจะฟาร์มจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะคะ มันเป็นทางเข้าปกติของ dungeon โอ้โห ยังกับแลบของอัมเบล่าค่ะ นี่มันโรงแรมหรือว่ามันแลบของอัมเบล่าคะเนี่ย มีตู้ทดลองด้วยนะคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมนุษย์ทดลองค่ะ โอ้โห กายแมนค่ะ อันนี้น้ำไม่เคยดูค่ะ แต่ว่า เปิด YouTube ดูเขาพูดกันนะคะ การ์ตูนเก่า เขาเรียกว่าอะไรคะ ไรเดอร์เก่าอะค่ะ โอ้โห นี่ คืออาคารพวกนี้มันก็จะมีเนื้อเรื่องแฝงเอาไว้อะค่ะนะ แต่ว่าไม่นึกว่าจะ dark ขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวหมูค่ะ หมูค่ะ สู่ว่าอาคารนี้มันเป็นอาคาร test DNA เหรอคะเนี่ย สงสัยนะว่ากระสุน 9,000 นัดอะมันคง ใช้ไม่ถึง300 วันหรอกมั้ง <laughs> นี่แค่มาลง dungeon ก็หมดไป 600-700 นัดแล้วล่ะค่ะ คิดว่าวิธีการนี้เร็วกว่าจริงๆนั่นแหละค่ะ คือเราเจาะกำแพงลงมามันเร็วจริงๆนะคะ มันไม่แต่ว่าต้องแบบว่าไปตามหาตามห้องต่างๆให้มันครบมาค่ะ น่าจะวนมาที่เดิมแล้วค่ะ โอเคค่ะ เจาะรูลงไปเลยค่ะ แน่นอนว่าต้องไปเจาะรูตรงที่ ซอมบี้เขาเกิดกันนะคะ เล็งได้แม่นมากเลยค่ะ มาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย ฮิกาชิเหรอคะ ก็คือเป็นบริษัทเวชภัณฑ์นะเนาะ โอเคค่ะ น่าจะเคลียร์อาคารหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ถึงจะเสียเวลาพอสมควรเลยล่ะค่ะ แต่ว่าก็ทำให้เราเห็นนะคะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีละค่ะในการเคลียร์ dungeon ค่ะ ยิ่งเราเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนั่นแหละค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็คืออาจจะติดปัญหาตรงที่ว่าไม่รู้ layout หรือไม่ก็ทางลงเนี่ย มันโดนบล็อกหรือโดนขวางทางนั่นแหละเนาะ โอเคค่ะสำหรับใน episode นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวกลับไปกินยาก่อนค่ะ ติดเชื้อค่ะตอนนี้กระสุนปืนเกือบ900 กว่านัดนะคะ ใช้จนหมดเลยค่ะใน2 dungeon นี้ค่ะ ถ้าจะให้ประหยัดจริงๆมันก็ควรจะเป็นกระสุนหัวแดงก็พอค่ะนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ใช้ของที่ดีที่สุดนั่นแหละค่ะ ทางในการฟาร์ม dungeon แล้วก็ใช้ในการต่อสู้อย่างนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ